เปิดแล้วจ้า โซนใหม่ล่าสุด The Jellyfish Universe ที่ Sea Life Bangkok ค่ะ ชวนเด็กๆไปเปิดโลกจักรวาลแห่งแมงกระพรุนและสนุกกับสีสันใต้ท้องทะเลจ้า บรรยากาศข้างในคือน่ารักอบอุ่นมาก มีเจ้าแมงกระพรุนหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ชมเลยค่ะ สองแสบตื่นเต้นสุดๆนะคะ นั่งดูเจ้าแมงกระพรุนอยู่ได้เป็นชั่วโมงเลยจ้ะ เฮ้ยก็คือน้องแมงกระพรุนน่ารักมาก คือแบบดูยังไงก็ยิ่งหลงไหลยังไงไม่รู้ เหมือนมันไม่ใช่ของจริง ใครยังไม่ได้พาลูกพาหลานมานะคะ โซนนี้นะคะ ต้องมาให้ได้นะคะ รับรองติดใจเลยแหละจ้ะไม่ยอมออกไปไหนแล้วละจ้ะโซนอื่น ซึ่งโซน The Jellyfish Universe นะคะ ก็เข้ารับชมได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยจ้ะ บ้านไหนสายคอนเทนต์นะจ๊ะก็ต้องห้ามพลาดนะ เพราะว่าในนี้คือแบบถ่ายรูปเก๋มากด้วยจ้ะ ไปจ้า ตามเชอชามาชิลกันที่ The Jellyfish Universe Sea Life Bangkok นะคะ ที่ siamparagon จ้า เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้ายัน 2 ทุ่มไปเลยจ้า สามารถเข้าชมรอบสุดท้ายได้ตอน 1 ทุ่มนะจ๊ะแม่ๆอย่าลืมละ วันนี้พวกเราสามแม่ลูกไปแล้วไปหลงไหลดื่มด่ำกับเจ้าแมงกะพรุนน้อยกันต่อค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย